โอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาแจ้งในส่วนของกิจกรรมนะครับทำเงินฟรี 1,000 บาทภายใน 5 วันนะครับรับเงินเข้า True Money Wallet เลยนะครับใครที่สนใจอยากจะมีเงินฟรีแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะสอนว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรีนะครับ 1,000 บาทเข้า True Money Wallet ภายใน 5 วันนะครับในส่วนของกิจกรรมพิเศษที่ทางแอปจัดขึ้นมานะครับตรงนี้สามารถทำได้ทุกคนนะครับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับผมดาวน์โหลดแอปนี้กันก่อนนะครับสำหรับแอปนี้ที่จะเป็นแอปในการทำเงินนะครับ5วันใน5วันเนี่ยให้ได้เงิน 1,000 บาทนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มีกิจกรรมโบนัสนะครับ VIP สุดยิ่งใหญ่นะครับผมก็ให้เราติดตั้งแอป Tap Coin ลงในเครื่องของเราก่อนนะครับวิธีการติดตั้งนะครับผมก็เข้าไปที่ Google Play Store นะครับค้นหาคำว่า Tap Coin ตามที่ผมเปิดตรงนี้เลยนะครับติดตั้งให้เรียบร้อยวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปนี้ไปดูวิธีการสมัครกันได้นะครับผมสำหรับแอป Tap Coin เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการทำเงินฟรี True Money Wallet ได้แบบโดยตรงนะครับโดยที่เราไม่ต้องเสียค่าสมัครหรือว่าเติมเงิน VIP ลงทุนต่างๆไม่มีแน่นอนนะครับเราดาวน์โหลดฟรีสมัครฟรีทำเงินฟรีได้จริงแน่นอนนะครับแอปนี้นะครับผมเล่นได้แค่มือถือ Android เท่านั้นนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 16 เดือน 11 นะครับถึงวันที่ 20 เดือน 11 นะครับผมทางแอปเนี่ยเพิ่งแจ้งมานะครับผมก็อาจจะช้านิดนึงแต่เราสามารถเข้ามาทำกันได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการใช้งานแต่ละเมนูนะครับด้านล่างนะครับมีทั้งหมด 4 เมนูนะครับให้เรามากดที่เมนูฉันนะครับผมสำหรับเมนูนี้นะครับก็ด้านบนตรงนี้จะมี 3 อันนะครับให้เราเลือกไปที่อันที่ 1 เลยอันแรกตรงนี้นะครับกดเข้าไปตรงนี้ก่อนเลยนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยเป็นการกรอกรหัสการเชิญเพื่อนนะครับผมถ้าเราอยากจะรับคะแนนเริ่มต้นในการใช้งานของแอปเราสามารถกรอกรหัสการเชิญของเพื่อนก็ได้ถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีนะครับดูฝั่งด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ก็สามารถกรอกตรงนี้ได้จะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับต่อมานะครับเรามาดูวิธีการทำกิจกรรมนะครับ5วัน 1,000 บาททำอย่างไรก็ให้เรามาดูที่เมนูด้านล่างนะครับมีทั้งหมด 4 เมนูเนาะกดมาที่เมนูกิจกรรมนะครับจากนั้นนะครับผมให้เราดูตรงนี้จะมีการเช็คอินเชิญเพื่อนแล้วก็ภารกิจรายวันนะครับให้เราเลื่อนมาตรงภารกิจอื่นๆด้านล่างตรงนี้เลยพอเราเลื่อนลงมาแล้วนะครับให้เรากดที่โบนัส VIP นะครับกดเข้าไปตรงนี้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เป็นโบนัส VIP นะครับเราสามารถทำได้เหมือนกันนะครับอันนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นยูทูบเบอร์นะครับเราสามารถทำได้ทุกคนนะเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมตรงนี้นะครับมันเขียนบอกอยู่นะครับผมตรงนี้เลยนะเห็นไหมนะครับผมเชิญเพื่อนนะครับ200 คนสำเร็จนะครับรับเงินทันที 270 บาทนะครับผมแล้วก็เชิญเพื่อนครบ 800 คนรับอีก 750 บาท อันนี้เราสามารถทำในระยะเวลาที่เขากำหนดได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 20 เลยนะครับสำหรับวิธีการทำตรงนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลนะในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับคำว่าเชิญเพื่อนเนี่ยเราสามารถเชิญผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลย คนที่เราไม่รู้จักก็สามารถไปเชิญกันได้ ซึ่งวิธีการเชิญเพื่อนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบของการนำเสนอของแอปของเรานะครับว่าเราเนี่ยจะนำเสนออย่างไรให้คนรู้จักให้คนเข้าใจให้คนมาดาวน์โหลดมาใช้งานในส่วนของแอป TapCoin จากที่เรานำเสนอออกไปนะครับช่องทางในการแชร์ออกไปเนี่ยมี Facebook Twitter Line YouTube TikTok นะครับแชร์ได้หมดเลย อยู่ที่เราว่าเราเนี่ยจะทำด้วยวิธีไหนให้คนสนใจนะครับในส่วนของแอป TapCoin ถามว่ามันยากไหมสำหรับการแนะนำเพื่อนตรงนี้ก็บอกเลยว่า ถ้าคนไม่ค่อยแนะนำเพื่อนอยู่แล้วปกติเนี่ยก็น่าจะยากสำหรับคนที่เคยแนะนำอยู่แล้วนะครับพอจะมีวิธีการแนะนำก็อาจจะพอทำได้นะครับส่วนตัวนะครับผมก็ทำได้แค่ 22 คนนะจากที่ดูในวงเล็บนะครับผม 22/200 นะครับผมนะฮะ 22/800 นะฮะก็ดูตามนี้ได้เลยในส่วนของการแนะนำเพื่อนเพราะว่าตรงนี้แจกแค่ 5 วันเท่านั้นนะครับหลังจากวันที่ 20 นะครับเดือน 11 ก็จะหมดกิจกรรมนี้แล้วนะครับผมสำหรับการเชิญเพื่อนตรงนี้เนาะให้เรากดคำว่าไปนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับผมเราก็สามารถแชร์ผ่านช่องทาง Facebook Messenger หรือว่าเป็นการ Copy Link นะครับหรือว่าจะเปิดช่องทางอื่นก็ได้นะครับผมก็ประมาณนี้ในส่วนของการเข้าร่วมกิจกรรม 5 วัน 1,000 บาท ตรงนี้เนี่ยผมก็มาบอกตามที่แอดมินนะครับเขาได้แจ้งกิจกรรมมานะครับผมเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปทำเงินกันนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้บังคับนะครับผมเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมพิเศษที่เพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับแต่ถ้าช่องทางอื่นก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับเรามาดูที่เมนูแรกนะครับหน้าแรกในส่วนของหน้าแรกตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการหมุนวงล้อเล่นเกมดูวิดีโอโค้ดอั่งเปาแล้วก็เชิญเพื่อนด้านบนเหมือนเดิมเลยปกตินะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับผมภารกิจทั้งหมดนะครับเราสามารถทำภารกิจตรงนี้ได้นะครับอย่างเช่นการติดตั้งดาวน์โหลดแอปนี้นะครับลงในเครื่องของเราได้เลยนะครับสำหรับการดาวน์โหลดของแอปแต่ละแอปเนี่ยมันจะมีภารกิจจำกัดนะครับว่าให้เราทำภารกิจตรงนี้ให้เสร็จถึงเราจะได้รับในส่วนของคะแนนนะครับแอป Hago นะครับผมเป็นแอปเล่นเกมหาเงินนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าหาเงินได้จริงหรือเปล่าสำหรับแอป Hago นะเพราะว่าผมยังไม่เคยเล่นนะครับคะแนนที่เขาจะให้เราเนี่ยอยู่ที่ 98,223 คะแนนนะครับเท่ากับเงินบาทไทยเนี่ยอยู่ที่ 73.66 สตางค์นะครับเราก็สามารถเอาไปทำภารกิจได้โดยการดาวน์โหลดแอป Hago ลงในเครื่องของเรานะครับแล้วก็ทำภารกิจตามที่เขากำหนดตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมมีภารกิจให้เราทำซึ่งเราจะต้องทำให้สำเร็จด้วยนะครับแล้วก็คะแนนที่เขาให้เนี่ยมันจะขึ้นนะครับให้เราดูว่าเป็นเงินบาทเท่าไหร่เลยนะครับเห็นไหมตรงนี้เลยนะครับเราสามารถทำได้นะครับซึ่งมีหลายแอปให้เราติดตั้งนะสำหรับแอปนี้นะครับผมแจกอยู่ที่ 130,320 คะแนนนะครับเป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ 4.74 สตางค์นะครับแล้วก็ทำภารกิจให้สำเร็จนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะมีหลายแอปเลยนะครับเราสามารถเลือกติดตั้งเลือกทำภารกิจได้นะครับผมสำหรับตรงนี้นะ ต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเล่นเกมนะครับผมการเล่นเกมมินิเกมนะครับเราสามารถเข้าไปเล่นโดยที่ไม่ต้องติดตั้งลงในเครื่องของเรานะครับสำหรับเกมตรงนี้นะครับผมเราก็กดเข้าไปเล่นได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถเก็บสะสมคะแนนได้เลยนะครับผมสำหรับเกมตรงนี้นะครับพอเราเข้ามาเล่นในส่วนของเกมเนี่ยสังเกตที่ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นตัวนับคะแนนเมื่อเราเล่นเกมนะครับเพียงแค่เรากด play เพื่อที่จะทำการเล่นนะครับมันก็จะนับในส่วนของคะแนนแล้วนะครับผมสังเกตที่ด้านบนขวานะมันจะเป็นเหรียญทองนะครับเมื่อเราเล่นเกมเนี่ยมันก็จะเริ่มนับคะแนนให้นะครับผมเพียงแค่เรากดจิ้มเกมตามเกมที่เราเล่นเลยนะแล้วก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมในส่วนของการเล่นเกมไม่ยากนะทุกคนแล้วก็แต่ละเกมเนี่ยก็มีหลายรูปแบบนะครับเราก็ลองเล่นดูได้ว่าเราชอบแนวไหนในการเล่นเกมนะฮะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการเล่นเกมเนาะคะแนนตรงนี้ได้ไม่เยอะแต่เราสามารถเล่นเก็บคะแนนไปได้เลยนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่3นะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับก็จะมีในส่วนของการเช็คอินนะครับผมแล้วก็ชวนเพื่อนนะครับภารกิจรายวันนะครับผมเราก็สามารถเข้าไปทำกันได้นะฮะการแนะนำเพื่อนก็สามารถทำได้ทุกคนเหมือนกันนะย้ำอีกครั้งว่าทำได้ทุกคนนะครับภารกิจรายวันก็จะมีการหารายได้จากการติดตั้งดาวน์โหลดแอปนะครับเล่นเกมมินินะครับดูวิดีโอนะครับแล้วก็สำเร็จภารกิจยอดนิยมนะครับภารกิจยอดนิยมก็คืออันนี้เลยนะอันนี้นะครับเป็นภารกิจยอดนิยมนะครับเราสามารถเข้าไปทำกันได้นะต่อมาในส่วนของการถอนเงินนะครับก็กดมาที่เมนูฉันแล้วก็กดคำว่าถอนนะสำหรับการถอนเงินนะครับผมก็มีรายการให้เราเลือกตามนี้เลยนะครับ100 บาท200 บาท500 บาทแล้วก็ 1,000 บาทนะครับตรงนี้เนี่ยผมจะพูดทุกครั้งนะครับในส่วนของวิธีการถอนเงินนะครับว่าการถอนเงิน100 บาทเนี่ยก็ให้เราดูเงื่อนไขการถอนนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับทำงานที่มีรายได้สูงนะครับให้สำเร็จ5ครั้งในวันเดียวก็คือให้เราเนี่ยกดย้อนกลับมาที่เมนูหน้าแรกนะครับให้เราทำการติดตั้งแอปไหนก็ได้ให้ครบ5แอปแล้วก็ต้องทำให้เสร็จภายในวันเดียวนะครับ5แอปนะถึงจะทำการถอนเงิน100 บาทได้แต่ถ้าเราอยากจะถอนเงินโดยที่เราไม่ต้องทำเงื่อนไขนะครับก็ให้เราเลือกเป็น200 500 และก็ 1,000 นะครับถึงจะทำการถอนได้เลยโดยที่ไม่มีเงื่อนไขนะครับสำหรับการถอนเงินของแอปนี้ก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมนะครับใครที่ยังเล่นอยู่ก็ยังเล่นต่อได้นะครับสำหรับกิจกรรมที่ผมมาอัปเดตให้ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะลองทำดูเนี่ยก็รีบไปลองทำดูได้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ